สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อกัน กับอีกหนึ่งแบบฝึกหัดที่จะให้ไปนะครับ อยากให้เราวางมือตำแหน่ง นี้เลยนะครับผม เราจะเพิ่ม มาแค่เราจะเล่นเหมือนเดิมนะครับเล่นเหมือนเดิม เหมือนแบบฝึกหัด ที่แล้วนะครับแต่จะเพิ่ม เป็นการดีดพร้อมกันระหว่าง สาย 1 กับสาย 2 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ P I M I จากที่เราดีด A เราจะเพิ่ม2นิ้วนี้นะครับ P I M I A อย่างนี้ ก็คือเพิ่มนิ้วกลางกับนิ้วนางมาพร้อมกันนะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับลองฝึกดูนะครับ ครับคราวนี้เรามาใส่คอร์ดกันนะครับ ดูนะครับ คราวนี้เราจะเป็นคอร์ด C A minor F G นะครับ A minor F G อย่าลืมนะครับ C root bass อยู่เส้นที่ 5 นะครับ เราเพิ่ม นี่นะครับ2นิ้วนะครับ จากนั้นเหมือนเดิมนะครับเหมือน EP ที่แล้วนะครับ F F ผมจับ F ฟอร์มนี้นะครับ root bass ก็ไปอยู่ที่เส้นที่ 4 นะครับ G root bass เส้นที่ 6 เหมือนเดิมนะครับ เล่นให้ดูอีกรอบนะครับ ลองดูนะครับลองฝึกกันดูนะครับจากช้าๆนะครับผม